สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับผม วันที่เอ่อ หกนะครับ เดือนเมษายนนะครับพศสองพันห้า ร้อยหกสิบ แปดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็ จะพา เอ่อเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาเลาะชมวิวชมบรรยากาศนะครับนะครับชมต้นยูคาสวยๆข้างถนนนะครับทุกท่านนะครับ นะครับ แล้วก็ชมท้องฟ้าสวยๆเนาะนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็เป็นเส้นทางไป ทางลัดนะครับ ดินแดงเนาะ ไปทางลัดนะครับเข้าสู่ บ้าน พลดวนนะครับ เส้นนี้ก็ไปบ้านพลดวนไปบ้านน้องไผ่นะครับ มันก็มีหลายแยกนะครับ แยกนี้ก็ไปบ้านน้องไผ่ได้นะครับผมเนาะแยกขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัดนะครับก็จะมี ต้นไม้เยอะหรือว่าต้นยูคานะครับทุกท่านเนาะ ต้นยูคาเยอะนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วเนาะก็ใกล้จะ สงกรานต์แล้วนะครับผม นะครับ แถวนี้ต้นยูคาเยอะนะครับทุกท่านนะครับ ต้นยูคาเยอะนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับทุกท่าน แล้วก็ชม ชมทุ่งนานะครับผมเนาะ นะครับชมทุ่งนาสวยๆนะครับทุกท่าน วิวข้างถนนนะครับทุกท่านเนาะ ท่านอาจจะเอ่อ อาจจะงงทำไมถ่ายแต่ถนนถนนนะครับ ก็ เป็นเอ่อ ก็ไม่ค่อยมี ที่ถ่ายเนาะก็ต้องถ่ายแบบนี้นะครับผมเนาะไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรนะครับก็ต้องถ่ายแบบนี้นะครับเพราะว่า ตื่นเช้ามาก็ต้อง ตื่นเช้ามาก็เอาข้าวขึ้นรถไปส่งให้กับลูกค้านะครับ นะครับ นี่ก็เป็นทางลัดก็กำลังเอาข้าวไปส่งให้กับลูกค้านะครับก็คือ ข้าว บ้านพลดวนนะครับทุกท่านเนาะ บ้านพลดวนตำตำบลบุสูงนะครับ นะครับทุกท่านเนาะ ทุกท่านอาจจะไม่รู้จักว่า ตำบลนั้นตำบลนี้นะครับบ้าน นี้บ้านเป็นบ้านอะไรนะครับผมเนาะอาจจะ ท่านอาจจะไม่รู้นะครับผมเนาะนะครับ อันนี้เป็นตำบลบุสูงครับ ตำบลบุสูงนะครับ เออ ตำบลบุสูง อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกท่านเนาะ นะครับ ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านเนาะชมวิวนะครับผม ชมบรรยากาศสวยๆนะครับอาจจะเป็นป่านิดนึงนะครับทุกท่านเนาะนะครับแล้วก็ชมเอ่อทุ่งนานะครับผมเนาะนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับทุกท่านเนาะ บรรยากาศที่สวยที่สุดนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปมุ่งเข้าสู่ บ้าน เห็นอ้ม นะครับเส้นนั้นนะเส้นซ้ายขวานะเส้นซ้ายนะครับเนาะ ก็มีหลายเส้นนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางลัดเข้าสู่บ้านพลดวนนะครับ เส้นทางลัดนะครับ ปกติผมจะพาทุกท่านไปเอ่อ ถนนใหญ่เนาะถนนใหญ่ก็จะมี รถเยอะนิดหนึ่งนะครับ นะครับทุกท่าน บรรยากาศก็แบบนี้แหละครับทุกท่านเนาะบรรยากาศแบบนี้แหละครับผม ก็จะมีข้างทางก็จะมี ต้นยูคายิดนิดหนึ่งนะครับนะครับ ก็มีต้นยูคานะครับทุกท่านเนาะ ต้นยูคานะครับ อันนี้กำลังเข้า หมู่บ้านปัญญาเออหมู่บ้านปัญญานะ หมู่บ้านเอ่อ ตำบลบุสูงนะครับ นี่ครับก็ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะครับผม ซ้ายนะครับ ต่อซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม นะครับหมู่บ้านคนยวนนะครับหมู่บ้านนี้นะครับผมเป็นเส้นทางลัดนะครับผมเนาะ นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาหาข้าวประจำนะครับผม มาทุกวันนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ เอาข้าวมาส่งให้กับลูกค้านะครับ เก็บข้าวสีแล้วก็ สีแล้วก็มาส่งให้กับลูกค้านะครับ ไปตามหมู่บ้านนะครับบ้านนั้นเอ่อ บ้านนู้นบ้านนี้นะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจอดเอาเข้าลงให้กับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินทางต่อนะ อ่ะ พาทุกท่านเดินทางต่อนะครับทุกท่าน เมื่อกี้ก็จอดเอ่อเอาข้าวลงให้กับลูกค้านะครับ จอดเอาข้าวลงนะฮะก็จะไปต่อไปเอาข้าวที่ ข้าวที่บ้าน บ้านไทยบุกเจยเนาะ นะครับ ก็จะเลี้ยว ซ้ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขวานะครับผม เลี้ยวขวามุ่งหน้าตรงไปเลยนะครับผม แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางไป บ้านน้องนารี บ้านน้องอีตงนะครับ นะครับ หรือว่าจะไป <coughs> อุทุมพรนะครับไปอุทุมพรก็ไปได้นะครับเส้นนี้นะครับทุกท่านเนาะ ตุ้มอุทุมพรไปได้เลยครับ เส้นนี้นะครับ ข้างหน้าก็มีรถเอ่อรถอะไรทุกท่านรู้ไหม แตงโมเนี่ยแตงโมไหม มีข้างหน้าไหม อันสีขาวๆ แตงโมนะครับแตงโม ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ ตรงไปตรงไปนะครับ ตรงไปนะครับ แล้วก็จะไปเลี้ยว อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ก็จะไปบ้านหนองนารีหนองอีโตนนะครับ หรือว่าจะไป บ้านหนองคูก็ไปได้นะครับหนองคูหรือว่าอุทุมพรเนาะนะครับอุทุมพรพิสัยก็ไปเส้นนี้ได้นะครับผมเนาะก็จะมี เส้นทางลัดอีกเส้นหนึ่งนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านหนอง บ้านหัววัวนะครับ เส้นนี้ก็ไปบ้าน หัววัวเนาะ นะครับ ไปได้นะครับทุกท่าน ก็จะตื่นเช้ามาเอาข้าวขึ้นรถให้ไปส่งให้กับลูกค้านะครับที่เอามาที่เก็บภาษีให้กับลูกค้า นะครับ เมื่อกี้ก็ส่งไปแล้วนะครับผมส่งให้กับลูกค้าแล้ว เรียบร้อยนะครับ บ้านที่จอดเมื่อกี้นะครับ คือบ้านลูกค้านะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางอีก ไปบ้าน ไผ่บุเตย นะครับ หรือว่าจะไปบ้านแพร่ นะครับ เส้นนี้นะครับผม ก็จะมีต้นยูคา ทั้งสองทั้งสองข้างเลยนะครับทุกท่านเนาะ ต้นยูคานะครับผมต้นยูคานะครับ สองพังเลยนะครับ เป็นเส้นทางที่ มีแต่ต้นยูคานะครับเส้นนี้เนาะนะครับต้นยูคาเยอะนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ดีนะครับ ท้องฟ้าก็สวยนะครับผม นะฮะ ถนนก็ โล่งนะครับ ต้นยูคาก็ เดี๋ยวอีกไม่ไม่นานเขาก็จะตัดไป ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับก็จะเอาไปขายเนาะนะครับ ต้นยูคานะครับผมนะ เพราะว่ามัน มีราคาเนาะต้นยูคานะครับ เดี๋ยว หลังสงกรานต์นี้ก็ ท่านอาจจะได้เห็นอาจจะไม่ได้เห็นต้นยูคานะครับ ข้างทางแถวนี้เนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุก love ทุกไลค์แล้วก็หัวใจ ทุกๆดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องก้าวต่อไปนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อต่อไปนะครับผมเนาะ นะครับ <coughs> ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบก็กด ไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผมสำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็ จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ